โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมนะครับ Cookie Run Ovenbreak เหมือนเดิมนะครับอยู่กันในช่อง 1 GTC นะครับผมก็ วันนี้นะครับอยู่กันใน ID รองเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้นะครับจะมาอัปเดต ID รองนะว่า ID รองของเราเนี่ยนะครับน้อง 1 GTC เนี่ยนะครับ อาจจะไปยังไงต่อนะครับเนาะจะไปยังไงต่อนะครับแล้วก็มี plan ว่าจะทำอะไรต่อนะครับก็ตอนนี้นะครับ ID น้อง 1 GTC เดี๋ยวเวล43นะครับน้องมีเพชรอยู่ 90,000 นะ มีเงินอยู่ประมาณ 5 ล้านนะครับก็ไม่เยอะนะครับแต่ก็ยังมีนะครับผมเนาะ รับเพชรเพิ่มนะครับได้มาอีก 2,000 นะครับ ตัวอะไรดีนางฟ้าทะเลมาแล้วกันเอามาอัพเนาะ ชึบ ไม่มีนี่หน้าแรกนะครับ750อันนี้คุ้มนะแนะนำว่าให้มาซื้อนะครับคุ้มมาลดมาครึ่งราคานะครับผมเนาะ โอเคนะครับก็มาอัปเดตนะครับ ID 1 GTC นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เหมือนเดิมนะครับว่าถ้าเรามีไอเนี่ยนะครับผงนะครับแนะนำว่าให้เอามาซื้อ potion นะครับเพราะว่าได้ใช้แน่นอนนะครับเราเดี๋ยวพาไปดูของกันนะครับก็ ID ใหม่นะตอนนี้นะครับที่เล่นมานะครับก็เล่นไม่ได้ผมไม่ได้มีเวลาเล่นขนาดนั้นนะถ้าผมมีเวลาเล่นนะผมว่าน่าจะไปไวกว่านี้นะครับก็ของรางวัลของที่มีในตัวตอนนี้นะครับก็จะมีเงินเนี่ยเพชรเนี่ย 90,000 นะครับ 92,000 นะครับเงิน5ล้านลูกบาศก์200นะครับแล้วก็จะเป็นไฮไลท์เลยนะจะเป็น potion นะครับมีอยู่320นะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ผมก็ยังมีแผนว่าจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าแบบเราจะเอายัดตัวตันได้เลยอะไรอย่างนั้นนะครับก็ประมาณสัก340 หรือ 50เนี่ยน่าจะตันได้เลยนะเปล่านะแล้วก็ของยิบย่อยพวกนี้ไปนะครับส่วนเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องก็เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอย่างที่ผมเน้นย้ำนะอันนี้เนื้อเรื่องใหม่ยังไม่ได้เคลียร์อย่างที่ผมเน้นย้ำนะครับว่า ผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นใหม่แนะนำเลยนะครับว่าถ้าใครเล่นใหม่มาเคลียร์ในเรื่องตรงนี้ให้ครบนะมาเคลียร์ครบทุกด่านรับรองมีของใช้แน่นอนนะครับถามว่าของอะไรนะครับของอะไรนะครับก็จะเป็นของพวกนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับเป็นของพวกนี้นะครับเนี่ยพวกตัวละครตันๆที่ผมมีเนี่ยผมได้มาจากเนื้อเรื่องนะครับสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะครับเนาะ ส่วนสมบัติก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับมีเนาะ มาในส่วนต่อไปนะครับหลายคนนะครับสงสัยนะกำลังคิดเหมือนผมไม่รู้ว่าใครคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับก็เวลาแบบเฮ้ยเวลาเรามีตัวละครผู้เล่นใหม่นะมีตัวละครที่เราสามารถอัพได้เนี่ยมีตัวละครที่มันขึ้นแบบเป็นสีเขียวให้เราอัพเนี่ยเราควรจะอัพดีเลยดีไหมอัพเพื่อเอาเวลเลยดีหรือเปล่าหรือว่าเราจะเก็บไว้ก่อนนะครับอันนี้นะครับผมขอแนะนำนะครับว่าสำหรับใครที่อยากจะดองเวลนะครับไว้ใช้กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยไม่ต้องรีบอัพนะครับสำหรับตัวละครเนี่ยไม่ต้องรีบอัพไอ้พวกเนี่ยพวกตัวละครนะพออัพแล้วมันจะได้ไฟมาแล้วไฟมันจะไปเพิ่มตรงนี้ทำให้เวลเรามันขึ้นไวขึ้นนะเวลาเราอัพตัวละครเนาะก็เป็นหลักการง่ายๆนะครับก็ลองคิดดูว่าเอ้ยว่าถ้าใครอยากจะเนี่ยใช้กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนต่อเนี่ยก็ต้อง save ตัวเองนิดนึงโดยการที่เราจะ ห้ามนะต้อง save ตัวเองก็คืออย่าไปอัพนะครับอย่าไปอัพก็คือแบบเก็บไว้ก่อนนะครับเนาะดองเวลไว้ก่อนจะได้แบบใช้กิจกรรมเพื่อช่วยเพื่อนได้แต่ถ้าใครไม่ได้สนใจก็อัพไปเลยนะหรืออีกมุมหนึ่งก็คือคนที่แบบมีเงินน้อยเนี่ยถามว่าจะอัพดีไหมสำหรับผมนะใครที่มีเงินน้อยๆไม่มีเงินเยอะเนี่ยไม่ต้องอัพนะครับเพราะว่าเราเอาเงินไปอัพตัวละครที่เราเล่นดีกว่านะเรามีเงินเยอะมีเงินเหลือๆเราค่อยมาอัพที่หลังนะครับเพราะว่าของพวกนี้เราอัพเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะแล้วแต่เราสะดวกนะครับก็เช็คเงินใน ID ตัวเองว่ามันพอไหมถ้าพอก็อัพไปเลยนะครับแต่ถ้าไม่พอก็ยังไม่ต้องอัพไปอัพที่มันสำคัญนะครับก็ผมว่าเงินผมพอแหละเดี๋ยวผมก็หาได้เรื่อยๆนะครับก็อัพไปเลยแล้วกันนะครับก็ได้เวลได้อะไรมานะครับผมเนาะ โอเคนะครับนี่นะก็อัพไปนะครับอันนี้อยากมาพูดนะประเด็นนี้อยากมาพูดนานแล้วนะครับเผื่อแบบคนคิดเนาะแบบจะอัพดีหรือเปล่าลองเอาที่ผมพูดพิจารณาดูแล้วกันนะครับเนาะ ชึบนะฮะโอเค สมบัติก็เหมือนกันนะสมบัติก็ค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงแต่ถ้ามีเงินก็อัพไปได้เวลค่อนข้างเยอะจากสมบัตินะครับก็มีก็อัพไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับดองไว้ก่อนค่อยอัพเนาะ อ่ะโอเคนะครับไข่อัพไปนะฮะ น่าจะหมดแล้วนะครับ ชึบ หมดแล้วนะครับและถามนะครับว่าทำไมอัพแล้วได้อะไรเพิ่มนะครับอัพก็จะได้นี่นะครับคะแนนกองเชียร์นะครับนี่เลยนะครับเวลาเราอัพตัวละครตามที่กำหนดนะครับกองเชียร์ก็จะเราสามารถอัพเกรดกองเชียร์และอัพเกรดกองเชียร์เนี่ย ยิ่งเราอัพ <coughs> ขออภัยนะ <laughs> ยิ่งเราอัพกองเชียร์ไปเยอะนะครับจะยิ่งทำให้เราได้คะแนนเนี่ยเยอะขึ้นนะครับสังเกตได้ไหมครับว่าเอ้ยทำไมเวลาเราไปเล่นเนี่ยเราก็เล่นเซตเหมือนเขานะทำไมเราได้แต้มไม่เท่าเขานะครับก็ลองเช็คกองเชียร์นิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าแบบเราอัพกองเชียร์ตันหมดแล้วนะครับของตันหมดแล้วแต่ที่เราเล่นไม่ได้เท่าเขาอาจจะเป็นเพราะว่าแบบฝีมือของเรายังไม่พอยังเก็บไม่ดีพอนะครับแต่ถ้า สมมติว่าเขาเวล80นะสมมติว่าเขาเวล80เราเวล60เองอย่างเงี้ยเราก็เล่นเซตตามเขาเราจะไปคะแนนตามเขามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาอัพกองเชียร์นะครับคือเกมเนี่ยนะครับคือหลายคนสังเกตได้เลยนะครับว่าถ้าใครยิ่งเวลเยอะนะครับแสดงว่า ID ของเขาเนี่ยมีตัวละครตันที่เยอะนั่นเองนะครับเป็นการสังเกตง่ายๆมันไม่ได้เหมือนเกมแบบทั่วไปที่แบบเอ้ยเยอะแค่เวลก็ได้เวลนะครับแต่อันเกมเนี่ยยิ่งเวลเยอะยิ่งตัวละครตันเยอะนะครับมันไม่ได้เหมือนแบบบางเกมที่แบบเป็นสายเติมเนาะแบบเฮ้ยเวลเยอะแบบแต่แบบเอ้ยบางคนเวลน้อยเติมเป็นหลักแสนหลักอะไรเงี้ยนะตัวละครก็ตันคือเกมเนี่ยนะครับถ้าตัวละครเราจะมีเวลเราจะขึ้นเยอะเราก็ต้องอัพอยู่แล้วนะครับถ้ายิ่งตัวละครตันก็ต้องอัพและอัพมันก็ได้ไฟพวกนี้มาทำให้เรารู้นะครับว่าคนยิ่งเวลเยอะยิ่งมีตัวละคร max เยอะนั่นเองนะครับผมเนาะสังเกตเอาง่ายๆเลยนะครับผมเนาะอ่ะ มาในส่วนต่อไปนะครับสิ่งที่ควรจะทำนะสำหรับ ผู้เล่นใหม่นะครับก็จะเป็นพวก mission พวกเนี้ยนะครับแนะนำให้ทำนะผมจะค่อนข้างเชียร์ว่าให้ทำนะครับแต่ไม่ต้องรีบนะครับรอนะครับก็คือเล่นเก็บไอไม้กวาดอันเนี้ยนะครับไม้กวาด candy เนี่ยเก็บให้ครบ 6,000 ทีเดียวเลยนะครับแล้วผมจะแนะนำว่าให้ซื้อสิ่งที่จำเป็นนะครับจะเป็นพวกสมบัติรูดอเนี่ยนะครับคือได้เลยนะครับทุกทำไมผมถึงแนะนำนะผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าถ้าเราซื้อพวกไข่พวกหีบเนี่ยคือเราไปได้ตัวละครอะไรก็ไม่รู้นะครับคือมันไม่ได้ประโยชน์อะแต่ถ้าเราซื้อสมบัติอันเนี้ยนะครับเราได้เลยเป็นชิ้นอันเป็นอันเลยนะครับเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยได้ไป3อันอันนี้ได้มาอีก เท่าไหร่นะครับอันนี้ได้มาอีก1อันนะครับอันนี้ได้มาอีก2อันนะครับเนาะเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับเนาะแล้วก็เป็น potion อะไรเงี้ยนะครับได้เป็นชิ้นนะครับคือเนี่ยเราไปสุ่มเราไม่รู้นะว่าจะได้แบบสัตว์เลี้ยงอะไรคุกกี้อะไรอีกบางทีก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมก็นั่นแหละเก็บมาแลกพวกนี้คุ้มกว่าแต่ถ้าเหลือก็ไปแลกพวกหีบพวกอะไรนี้พวกได้พวกตัวสมบัติอะไรอย่างงี้นะครับผมเนาะอ่ะ ก็มีเวลาว่างก็มาเคลียร์เอานะแล้วก็อย่าเหลือถ้าใครไม่ได้สมัคร Royal Club นะครับก็อย่าลืมมาดูเพชรตรงนี้นะครับกดดูโฆษณาไปรับเพชรคูณ2เนาะ200เพชรนะครับเนาะแต่ถ้ามี Royal Club ก็ไม่ต้องดูโฆษณานะครับก็พยายามมาเคลียร์กันนะครับแล้วก็คุกกี้เฟสนี่ก็ถ้าทำได้ค่อยๆทำไปนะครับได้ของรางวัลจากเยอะเหมือนกันนะตรงนี้นะครับ mission หลักก็มีบางอันที่ยังไม่ได้ทำแต่ก็ไปไล่ทำได้พวกที่ไม่มี potion เนี่ยคุ้มนะครับอ่ะ โอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ไปจริงๆแล้วมันก็เป็นการเล่นทั่วไปเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็มาในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะครับผมขอพูดก่อนละกันเผื่อมันคลิปมันจะยืดยาวเนาะก็ เป้าหมายของผมนะเป้าหมายใน ID รองของผมเนี่ยผมจะทำยังไงต่อนะครับก็ในมุมผมนะใน stream ผมบอกไปแล้วนะครับว่า ID รองผมนะครับจะเก็บเพชรให้ได้ด้วยกัน 200,000 เพชรนะครับเนาะก็คือผมจะเก็บเนี่ยเพชรดิบๆเนี่ยนะครับเนี่ยเพชรตรงเนี้ยนะครับดิบๆเลยเนี่ย200,000 เพชรนะไม่ใช่คือทำไมผมถึงบอกว่าเพชรดิบๆนะเพราะบางทีมันจะมี point ด้วยนะครับเนี่ย point ตรงเนี้ยคือ point ตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นแบบเวลาเราใช้เพชรเราจะได้ point ใช่ไหมแต่เนี่ยผมยังไม่ได้ใช้สักเพชรเลยนะครับไม่ได้สุ่มเลยนะครับก็ยัง point 0นะครับก็ผมจะเก็บเพชรดิบๆตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยเลยนะครับตรง 92,000 เนี่ยเก็บให้เป็น 200,000 นะครับพอเก็บ 200,000 แล้วเอาไปทำอะไรนะครับผมจะเอาไปปั้นตัวละคร Legendary นะครับผมจะทำให้ทุกคนเห็นนะครับว่าผู้เล่นใหม่นะครับก็สามารถปั้นตัวละคร Legendary ตันได้โดยไม่ต้องเติมสักบาทเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมแต่มันต้องใช้เวลานะเพราะว่าผมเตรียมเวลาไปแล้ว ผมว่าตัวละคร Legendary เนี่ยน่าจะเข้าเดือนหน้าแต่เดือนหน้าเนี่ยเราอาจจะไม่ถึงนะครับอาจจะไม่ได้อาจจะต้องรอแบบอีกสักหน่อยนะน่าจะปั้นตันได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะเผื่อหลายคนแบบเอ้ย ID ใหม่เนี่ยเหรอไม่เติมเนี่ยมันจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าได้หรือไม่ได้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับก็ผมเหมือนเดิมนะครับ ID นี้ผมจะไม่ได้เติมสักบาทนะเป็นผู้เล่นสายฟรีนะครับฟรีไปเลยนะครับฟรีสไตล์ไปเลย <laughs> ปล่อยฟรีไปเลยนะครับเนาะก็ มาขยันเล่นเก็บเพชรเก็บอะไรเอาแค่นั้นไปนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับเป้าหมายใน ID นะครับก็เดี๋ยวถ้าผมแบบเก็บถึง 200,000 แล้วถ้าตัวละคร Legendary มาเราปั้นไปเลยแต่ถ้ายังไม่มาเราก็เก็บต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะเพราะว่าผมมีแผนว่าจะปั้นตัวละคร Legendary ให้หลายคนดูกันนะครับทั้งผัด2ทั้งอะไรอ่ะผมจะทำตันได้หมดพร้อมเล่นเลยนะครับผมเนาะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับก็ อยากให้ผมเอา ID ผู้เล่นใหม่มาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม